ได้เวลาปิดบัญชีกับแกแล้ว เจ้าฮีโร่ไบรท์ <laughs> นึกว่าใคร ที่แท้ก็ซีโร่ดิ ไม่ได้เจอกันตั้งนานแกไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเลย ฉันไม่ใช่ซีโร่ที่แกรู้จักหรอกนะ ฉันคนนี้ จะจัดการแกให้ได้เลยคอยดู
I woke up on the other side, and all this crazy time, just my dreams. I just want you to tell me, am I out of my mind? I just want you to tell me, 'cause I'm lost and I'm blind.
พี่สมิธ พี่สมิธครับพี่สมิธพอจะถ่วงเวลาได้ไหม เออถ่วงถ่วงเวลาหมายหมายความว่ายังไงอะฮะยัง ฉันดีใจที่นายกลับมานะ ผมก็ดีใจเหมือนกันที่ผมได้กลับมาช่วยพี่ เออเอาล่ะถ้างั้นพี่ เออเออ พี่สมิธ เราต้อง สู้ด้วยกันแล้วล่ะครับ พี่ไหวไหม เออ ไหวนะไหวอยู่แล้ว แต่ ไม่ต้องเรียกฉันว่าสมิธแล้วก็ได้นะ ฉันชื่อว่าสามศูนย์สาม ครับพี่สามศูนย์สาม จะว่าไป ชุดนั้น เลียมไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังแล้วกันนะ ถ้างั้นเราก็ เออ เออ เดี๋ยวนะ อาวุธนั่นมัน ใช่แล้วครับ เรามาสู้พร้อมกันเถอะครับ ขอบคุณทุกๆคน ขนาดฉันเองฉันยังไม่กล้าเลยด้วยซ้ำ เพราะฉันรู้ว่า ถ้าฉันทำไป พวกเมธเหล่านี้คงรับไม่ได้ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ซีโร่ นายต้อง ชนะให้ได้นะ นายต้องชนะให้ได้ เออทางนี้ เออเออ
ฉันจะฆ่าแก
เออ เออพี่สมิธโอเคไหมเออเออ
ฉันจะฆ่า
เออเออแล้วดูท่าฉันเหมือนฉันโอเคไหมล่ะเออเวลานี้ไม่ใช่เวลาพูดเล่นนะพี่ เออเฮ้ย เออเออเออ เออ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 เฮ้ย นี่นะทางนี้เฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ย เอ้ยเออ เออพี่สมิธ พี่สมิธใจเย็นเออเฮ้ยโถ่ยเออเฮ้ยอ๋อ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 ร้อน ร้อนร้อนเออเออเออพี่สมิธทนได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยฉันทนพวกนี้ได้อยู่แล้ว นายจัดการ จัดการมันต่อไปเถอะยัง เฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย ตายสักทีสิเออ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  เออ พี่สมิธรอไว้ก่อนนะครับ รอก่อนแป๊บนึงนะ
ไม่ว่าแกทำอะไร ฉันไม่มีทางแพ้อยู่
เฮ้ย เออ อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า มันน่าจะตายแล้ว อ่า พี่สมิธ โอเคไหมครับ โอเคอยู่ละ ไม่เป็นไรละ ผมน่ะ เกือบแย่ไปเลยเมื่อกี้นี้ แล้ว พี่ทนได้ยังไงอะ ไปตั้งขนาดนั้น ฉันไหวอยู่แล้วล่ะนะ ผมคิดว่า มันน่าจะจบแล้วล่ะ ฮะ อะอะ พี่สมิธ นี่แก ยัง มัน ใช้ร่างกาย ฉัน ฉันดีใจ ที่นาย กลับมาได้ และฉันต้องขอโทษอีกครั้ง ที่ฉันต้องจากนายไป อภัยให้ฉันด้วย และอีกอย่าง อย่างน้อยฉันก็ได้เสียสละแล้วนะ ยังพลังของฉัน มันอยู่ที่ใดหมดแล้วตั้งแต่แรก ฉันไม่มีพลังอะไรเหลือแล้ว เพราะฉะนั้นฆ่ามันให้ได้ ไม่ พี่สมิธ ไม่ แกป้าเอ้ยฉันจำแกได้สรุปสรุปว่าแกเป็นตัวอะไรกันแน่ <laughs> ฉันเป็นอะไรก็ได้ เออถึงเวลาตายของแกแล้ว ยัง
เปล่าประโยชน์ซีโร่เปล่าประโยชน์
ไม่มีทางหรอกนะ เออเฮ้ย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 เออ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 เฮ้ยเออ
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
ไอ้ เออเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ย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 เออเอออ่าอ่าอ่าฮะฮะนี่แก มันแค่เพิ่งเริ่มเท่านั้นฮะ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 เป็นไปไม่ได้ ไม่จริงนะฮะฮะฮะไอ้เออ อะไรกันเนี่ย
ฉันไม่มีวันตาย ฉันไม่มีทางตายซีโร่ได้ยินไหม
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
ฉันไม่มีวันตาย
สู้เขานะซีโร่ฉันคิดว่า นายต้องทำได้อยู่แล้ว อย่าให้ฉันต้องลงมือเองเลยซีโร่ นี่มัน บ้าอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ย่า ได้ยังไงกัน เฮ้ย เจ้า ทำไมไม่ตายเล่า
แกไม่มีทางฆ่าฉันได้
แก ไม่นะ
ไม่มีทา
เฮ้ย เฮ้ย
ง
เออ เฮ้ยนี่แหละ ฮะ ไม่ไม่เฮ้ย ไม่ เร็วมากเออ ทำไม ทำไมกัน
ได้ยินไหมออริเจียส
ทำไม
มันฆ่าฉันไม่ได้